FC หนึ่งจุดห้า นะฮะ คันนี้ตั้งแต่ downpipe นะครับ เป็นสูตรใหม่ downpipe เป็น header แบบมีกระปุกพักอากาศนะฮะ งานชุดท่อปลายคาร์บอนหม้อ EURO ARTS เดี๋ยวลองฟังเสียงดูครับเป็นไงครับ โหตอนเร่งหนักมากครับ test อัตราเร่งให้ดูหน่อยนะฮะ ลืมไปเมื่อกี้ คลิปของเราต้องมี test อัตราเร่งประมาณนี้นะฮะ ท้ายหนักๆ ลึกๆ และยาวๆครับ สนใจยังไงมาอาร์ทท่อซิ่งได้เลยครับ ขอบคุณครับ